ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสอง ยังอยู่ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตีคอร์ด และก็วิธีการเกา ไปด้วยในคลิปเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเพลงนี้จะเป็น เล่นแบบเกาซะมากกว่านะครับ จริงๆแล้ว แต่ว่า ผมจะแนะเป็นวิธีการตีคอร์ดไปด้วย แล้วก็เกาไปด้วยเลย ในคลิปเดียวกัน ในคลิปนี้ผมจะใช้กาโป้ด้วยนะครับ ผมจะใช้กาโป้ทับมาที่ช่องที่ 5 นะครับ จะได้เล่นในคอร์ดง่ายๆหน่อยนะครับ คอร์ดที่เราจะใช้กันในคลิปนี้ก็จะมีคอร์ด C นะครับ มีคอร์ด F A minor G แล้วก็ E minor นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีคอร์ดกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการเกา เราดูวิธีการตีคอร์ดก่อนว่าถ้าเราเล่นแบบตีคอร์ดมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพลงนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักท่อนก่อน แล้วค่อยไปดูกันว่ามันตีคอร์ดยังไง ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสอง ยังอยู่ แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้ายหรือบ่ มันจะออกมาประมาณนี้นะครับ คือเราตีแบบตีเบาๆนะครับ ให้มันคล้ายๆกับว่าเราเล่นเกาด้วย <laughs> ไอการตีคอร์ดก็คือลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไป แต่ว่าพอเราไปลงในคอร์ด F เราจะเว้นว่างไป เราไม่ใส่ลงขึ้นเข้าไป ดูนะครับ คอร์ด C จะตีใส่ลงขึ้น หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ประมาณนี้นะครับ ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสอง ยังอยู่ แต่ มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้าย หรือบ่ เวลาล่วงเลยมา ไม่ใส่ก็ได้ โอเคนะครับ แล้วก็มันจะมีไอ้ ครึ่งห้องเข้ามาด้วยนะครับครึ่งห้องก็คือเราตีลง ลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลงไป2ครั้งแล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ก็รวมแล้วจะเป็นลง3ครั้งนะครับแต่ว่าให้เราคิดว่าเราตีลงไป2ครั้งแล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไปเป็นแบบนั้นนะครับ เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้ามันร้องอย่างนี้หรือเปล่า เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า ตรงนี้นะครับ ที่เดียวเลย จะเล่นครึ่งห้อง เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า จะเป็นคอร์ด A minor กับคอร์ด G แค่นี้นะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ ลง ลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลง ลงลงขึ้น ขึ้นที่สุดท้ายเราปล่อยมือเตรียมจะไปจับคอร์ดอื่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการตีคอร์ดเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นติดๆให้ดู สักท่อนไอ้ตรงนี้เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยื้อบ่ได้ มันต่อมาจากตรงไหน เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตความหวัง ตั้งต่อ เมื่อยหรือว่าย้ำท้อก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้ซ้ำใด อ๋อมันมียื้อเอาไว้ซ้ำใดด้วยมันจะมี2ที่นะครับมี A minor กับ G เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันผมจะเขียนเป็นตัวหนังสือสีแดงไว้ถ้าว่าตรงไหนเป็น ไอ้ครึ่งห้อง ถ้าว่าตัวหนังสือสีน้ำเงินก็จะเป็นเต็มห้องนะครับ การตีคอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเกานะครับว่าผมจะเกายังไงนะครับ ก่อนจะไปเกามาดูไอ้สายเบสก่อนดีกว่า สายเบสของไอ้คอร์ด C คอร์ด C สายเบสจะอยู่ที่เส้นที่5นะครับ คอร์ด F คอร์ด F ถ้าจับ F แบบนี้ไม่ได้ก็จับแบบง่ายๆไป ง่ายๆก็คือ ช่อง ที่1เส้นที่2ช่องที่2เส้นที่ 3ช่องที่3เส้นที่4จับแบบนี้พอนะครับ3นิ้ว แล้วก็เบสจะอยู่ที่เส้นที่4นะครับ ของคอร์ด F ถ้าจับเต็มๆได้ก็ จับเต็มไปนะครับ แล้วก็ A minor นะครับ A minor อยู่ที่สายที่5นะครับ เป็นสายเปล่านะครับ คอร์ด G จะอยู่ที่สายที่6นะครับ ช่องที่3นะครับ แล้วก็ E minor นะครับ E minor อยู่ที่เส้น ที่6สายเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าว่า สายเบสนะครับ ตอนที่เราลงคอร์ดครั้งแรกเราจะลงเป็นสายเบสทุกครั้งนะครับ ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสอง ยังอยู่ แต่มือนี้บ่ฮู้เป็นมือสุดท้ายหรือ บ่ ประมาณนี้นะครับเราจะตี เบส3 2 1 2แล้วก็เปลี่ยน เบส3 2 1 2เหมือนกันเลยนะครับเราจะตีเบส3 2 1 2ตรงนี้ เบส3 2 1 2เบส3 2 1 2ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสอง ยังอยู่ แต่มือนี้บ่ฮู้เป็นมือสุดท้าย หรือ บ่ ได้นะครับสำหรับ เต็มห้องแล้วก็มาดูครึ่งห้องนะครับครึ่งห้อง เมื่อยหรือว่าเมื่อย เมื่อย เมื่อยหรือว่าย่ำทอเมื่อยหรือว่าย่ำทอตรงนี้เราเบส3 2แล้วก็เปลี่ยนนะครับ <laughs> เบส3 2เปลี่ยนเบส3 2จะประมาณนี้นะครับ เมื่อยหรือว่าย่ำทอก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้ส่ำใด บ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้าก็ฮู้ว่ากำลังสิลาไกล ได้ไหมครับ เต็มคอร์ดเต็มห้องกับครึ่งห้องสำหรับวิธีการเก่า ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย